เมืองสุขสยาม ณ ไอคอนสยาม ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนปีม้าไฟ ในงานสุขสยามมหัศจรรย์ตรุษจีนมั่งมีศรีสุข ร่วมสักการะขอพรสามเทพและองค์เทพกวนอู ขี่ม้าเช็คเทา ตื่นตาประติมากรรมโคมไฟสุดอลังการ ช็อปชิมคาราวานอาหารมงคลสุดเลิศรส ไอคอนสยามผนึกกำลังพันธมิตรภาครัฐและเอกชน นำโดยกระทรวงวัฒนธรรม ธนาคารกสิกรไทย บริษัทเบอร์แทม บริษัทโรงงานน้ำปลาไทยตราปลาหมึก ร่วมสืบสานประเพณีตรุษจีน เชิดชูความสัมพันธ์ไทยจีน จัดงานสุขสยามมหัศจรรย์ตรุษจีนมั่งมีศรีสุข ภายใต้คอนเซปต์ Love and Luck in Prosperity สื่อถึงการหลอมรวมความรัก ความมั่งคั่ง ความโชคดี รวมไว้ด้วยกัน เพื่อร่วมเฉลิมฉลองกับเทศกาลสุดยิ่งใหญ่ของคนไทยเชื้อสายจีน ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือปีนักษัตรมะเมีย สัญลักษณ์แห่งพลังงานที่พุ่งทะยาน ความรวดเร็ว การก้าวกระโดดอย่างมีความสุข ภายในงานมีกิจกรรมเสริมมงคลไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวมากมาย อาทิ สักการะสามมหาเทพปัดเป่าความทุกข์โศก จากโชคร้ายเป็นดี ได้แก่ องค์ตัวเหล่าเอี๊ยะ เทพแห่งพลังศรัทธา ผู้พิชิตสิ่งชั่วร้ายรอบทิศ เทพไฉชิงเอี๊ยะ เทพแห่งโชคลาภและความมั่งคั่งร่ำรวย และไท้ส่วยเอี๊ยะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขุนพลบุงเตียกไตเจียกุง ผู้เปี่ยมด้วยปัญญาและคุณธรรม และไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดคือการสักการะขอพรเทพกวนอูขี่ม้าเช็คเทา อีกหนึ่งไฮไลท์ห้ามพลาดในช่วงเทศกาลตรุษจีน กับเมนูอาหารมงคลเลิศรส เพราะเป็นสัญลักษณ์ของคำอวยพร ความเชื่อ และความปรารถนาดีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ภายในงานคัดสรรเมนูมงคลความหมายดีมาให้เลือกอิ่มอร่อยอย่างจุใจ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดย่าง ผัดหมี่หมื่นปี กุ้งปูอบวุ้นเส้น หมูทองคำ ร่วมสัมผัสเทศกาลตรุษจีนมหามงคล เสริมพลังงานดีสุดปัง ต้อนรับศักราชใหม่แห่งปีม้าไฟ ที่หลอมรวมศิลปะวัฒนธรรม ความศรัทธาและความรัก ไว้เป็นหนึ่งเดียวกัน ณ เมืองสุขสยามตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ เมืองสุขสยาม ชั้น G ณ ไอคอนสยาม